ผมว่าคือแพงแพงก็เอาแล้วว่าว่าแม่บ้านเพิ่นมาตรวจบ่เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยไปคุยกับสามีเพิ่นฟังเพิ่นก็สั่งทั้งเคอรี่ทั้งผมผมก็ส่งไปเพิ่นสามร้อยกิโล นะครับซึ่งเพิ่นก็บอกว่ามันได้ผลดี นะครับนี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่หันเดี๋ยวนี้เฮากำลังจะพัฒนาใหม่นะครับประสานกับ ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับเพื่อจะมา เฮ็ดปุ๋ย อัดเม็ด นะครับซึ่งอาจารย์นอนเพิ่นถามเบิ่งอยู่ เฮ็ดปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ ผสมระหว่าง ปุ๋ยหมักเอาจากขี้งัวขี้ควายกับบ่อบำบัดเฮานะครับผสมกัน อ่าเดี๋ยวนี้ผมส่งไปตรวจแล้วมันมี อ่า เอ็น พี เค เต็มร้อยนะว่าแต่ว่าเรื่องของ ความเนี่ยปลอดภัยนี่แหละตัวนี้เรื่องนี้ว่าอาจารย์ชไลเพิ่นเอามาต่อยอดบ่อให้ผมให้มันเรียบร้อยให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็จะมีสิสามารถเอาตัวนี้เอามาผสมกันได้นะครับถ้าได้รับการยืนยันจากทาง สาธารณสุขนะครับเป็นเอกสารแล้วผมก็จะมีเหตุนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ดี บ่ดีกับพี่น้องบ่ดีกับเฮาเนาะท่านเนาะนะครับเฮาเฮาต้องสร้างความมั่นใจให้พี่น้องให้ได้ในก่อนเฮาจะเฮ็ดแต่ว่าเดี๋ยวกำลังเฮ็ดทดลองก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็เอากากไปใส่หญ้าอยู่หน้าบ้านผมสิทดลองเบิ่งสองแปลง แปลงหนึ่งใส่ปุ๋ยยูเรีย แปลงหนึ่งใส่กากปฏิกูล นะครับใส่กากก็ใส่ได้สองแบบคือแบบบด กับแบบเป็นก้อนก้อนน้อยๆแบบนี้ดีแหละเอาไปเลยบ่ต้องบดไปใส่ อ่าถ้าใส่แบบบดแบบผงเฮาหว่านไปปุ๊บนี่เขียวเร็วงามเร็วจืดเร็ว นะครับบ่เกินอาทิตย์หนึ่งเบิด อ่าใส่แห้งไหลบ่ได้มันมันเข้ม อ่าใส่หน่อยๆแต่ว่าจืดเร็วนะครับ ก็เบิดเร็ว แต่ว่าถ้าใส่แบบเป็นก้อน เอาไปใส่เหงาหนึ่งกับสี่หาก้อนว่าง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 ไว้ว่าใส่พริกใส่นั่นคือกันนะครับ ตัวนี้มันจะงามโดน น่านงามแต่ว่างามโดน ปีหนึ่งผมใส่สองเทือนะครับ สองเทือเท่านั้นนะครับ บ่ได้ใส่อีกเด้ใส่ในสวนหญ้าหญ้าจะใบตั้งใบแข็งขนหลาย แต่ว่าถ้าตัวใส่ยูเรียนี่ปุ๊บมันจะเขียวอยู่แต่ว่ามันกองอ่ามันก็เป็นเพลี้ยน้ำเชื้อราก็ลงเร็ว นี่นี่คือคือสิ่งที่มันพิสูจน์ได้นะครับ อ่าบักพร้าวคือกันนะครับระหว่างใส่ปุ๋ยขี้งัวกับปุ๋ยขี้ข้น อ่าขี้ข้นจะงามเร็วกว่าผมปลูกไว้อยู่เพื่อนปลูกพร้อมกันต้นที่ใส่ขี้ข้นนี่ท่วมหัวแต่ว่าต้นใส่ที่เพียงแอวอย่างนี้ใส่ขี้งัว นะครับตัวนี้บักพร้าวรู้สึกว่ามันมันจะชอบตัวนี้นะครับก็ก็ฝากพี่น้องนะครับ อ่ามีใครจะซักถามนังบ่นะครับ เออ เอาเลยในท่านนี่ผมผมผมให้เขาปลูกข้าวรอบรอบน้องสานี่น้ำนี่นี่ปลูกเล่นฟังเอาผ้าน้ำหอมน้ำเลี้ยงมาไว้
เอาทุเรียนเออทุเรียนมาด้วยด้วย
อ่าทุเรียนนี่ผมผมไม่มั่นใจนะผมบอกยังไม่ได้ทดลองแต่ว่าก็น่าจะได้อีกดอก
ได้ได้ได้
อ่าพืชยืนต้นทุกชนิดใช้ได้เบิดนะครับ อ่า แต่ว่าจะใส่หลายนะครับเพราะว่ามันจะเข้ม นะครับมันเข้ม
มีไผถามบ่ท่านนายกก็ให้ถามใครสงสัย เข้าใจเบิดทุกอย่าง แมงวันกับบ่ย่านแล้ว
เอ่อ แมงวันนะครับ ผู้ใดจับแมงวันจากนี่ไปปล่อยถ้ามันอยู่หันผมให้ตัวละสองแสน ทีแรกผมว่าให้ไปจับหันให้ตัวละแสน นะครับผู้ผู้ไปเอานะไปแล้วก็ว่าได้บาทผมเลยให้จับจากบ้านเจ้าไปไปปล่อยไปหันเขามันอยู่ผมให้สองแสน มัน มันบ่อยู่ครับเป็นหยังคือบ่อยู่มันบ่มากินแนวนี้ กินแนวนี้แมงวันจะมาตอมสังเกตว่ามันมีแมงวันจักตัวเดี๋ยวผมถามเนี่ย ตอนเฮ็ดแมงวันเต็มเลยนี่ผมมา กินข้าวกับมีแมงวันเอาอยู่นี่ ผมย่างมากับท่านนายกตอนเฮ็ดวันเทศมีแมงวันเด้ เอาพระเขาห้างไว้แมงวันตอมมิ่งมั่งมิ่งมั่งอยู่ แต่ว่ามานี่มีเห็นจักตัวบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ต้องเปิดขนมเบิ่งเนาะ มา
มัน เห็นแล้วเนาะ ถ้วยกาแฟเฮาเหนียวเปิดไปบนโดดได้ก็มันเย็นแมงวันจะลงรถ เพราะว่ากินอยู่นี่ปุ๊บแมงวันจะหนีบ่มัก นะครับแม่นมันมามันมาเขามาไข่ใส่ในหั่นความร้อนกับเผาไข่มันตายหมดแล้วดับนะครับบ่เหลือ นะครับ อ่านี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น มองผมไปเห็นด้วยกัน อยู่หันเทขยะน้ำยังน้ำแมงวันหลายๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแมงวันพอโต ครับนี่นี่คือคือสิ่งผลดีนะครับสิ่งที่พี่น้องพะวงพี่น้องกังวล เขาต้องตอบเพิ่นให้ได้ว่ามันเป็นหยังคือบ่อยู่ บ่อยู่เพราะว่ามันเป็นแก๊สมีเทนแก๊สตัวนี้เป็นแก๊สไข่เน่าที่แมงวันบ่ตอม นะครับแมงวันอยู่ไสมันก็หนี นี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาต้องอธิบายให้เขาเจ้าเข้าใจได้นะครับแล้วก็สำหรับ เชื้ออีโคไลนะครับตัวนี้ถ้ามันมีอยู่ในบ่อนี่มันบ่ไปใส่ได้สนามทางอื่นบ่ไป หลังจากที่มันตากแดดตากหยังแล้วอีโคไลมันก็จะตายลง แต่ว่าถ้ามันยังมีความชื้นมันสามารถจะเล็ดลอดไปได้นะครับเขาก็เอาใส่ผสมตัวหนึ่งก็คือเรื่องคลอรีน เพราะว่าการกรองตัวนี้คือกรองแบบระบบประปาทั้งนั้นนะครับใส่หินใส่ทราย คือกันก็กรองประปานี่น้ำมันก็สะอาดขึ้นน้ำประปานี่ นะครับเพียงแต่ว่าสีมันต่างกันเท่านั้นนะครับ สีมันต่างกันเท่านั้น จริงๆแล้ว ระบบนี่นะครับ เขาบ่ได้ปล่อยน้ำออกถิ่มข้างนอกเด้มันต้องปล่อยให้มันซึมลงดินให้มันไปน้ำดินน้ำน้ำเอาแต่ว่าอยู่หันไปอย่างขึ้นเราก็ออกเพราะว่าพี่น้องจะขอใส่ พี่น้องจะได้ปุ๋ยน้ำไปใส่หน้า นะครับเพราะนั่นก็เลยก็เลยเป่งออกให้พี่น้องสูบเอา นะผู้ใดอยากได้ก็ไปสูบเอาจะไปใส่เข่าสูบใส่มั่นใส่เกียงก็แล้วแต่แต่ว่าก่อนพ้นเดี๋ยวไปเขาต้องทำความสะอาดหรือว่าดูแลให้มันสะอาดให้มันปลอดภัย เพราะนั่นนะครับจริงๆตามแบบมันพ้นใจมันซึมไปน้ำดินหลังจากมันตกไปบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่หาบ่อทั้งหลังน่ะ ถึงบ่อใสๆแล้วมันจะล้นก็ซึมออกไปเองนะครับ มันจะซึมไปน้ำดินเท่านั้นนี่คือตามระบบตามตามแบบของของบ่อนะครับ นอกจากเขาขึ้นจากเอาไปใส่นะครับก็จังจังเอานะครับไปเปิดเบื้องโลดครับบ่อสุดท้ายอยู่ไรขีเนี่ยใสบานน้ำฝน ไหลติ้งนะครับแต่บ่อแรกนี่ดำปี้ อ่าเป็นยังคือดำเพราะว่าน้ำมันตะกอนเทลงมันขุ่น <laughs> ไปเบิ่งผู้เดียวเด้อ <laughs> เออมันใสจะเกินหมู่ไป ที่แรกผมก็บ่มั่นใจบ่เชื่อคือกันเนี่ย มันแม่นบ่เนาะที่ใสนะเพราะว่าน้ำอยู่น้ำสามันดำมันเขียว ที่มันเขียวเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยแล้วมันไปตากแดดมันเกิดตะไคร่น้ำมันเลยเขียว เออแต่ว่าถามเหม็นบ่บ่เหม็น นะครับถามเหม็นมันต้องมีแมงวันมีหนอนมีนี่ลูกน้ำยุงไล่ก็มีคือเก่านะครับนี่นี่คือสิ่งที่มันได้เห็นมาแล้ว นะครับ
ผมมีคำถามท่านนายก
มีคำถามเนาะ
มีคำถาม
อ่ะแต่ว่ามี บ่มีกันคงจะขออนุญาตท่านนายอำเภอนะครับ อ่าขออนุญาตท่านนายกขออนุญาตคุณชัยไล่นะครับของทีมงานท่านรองในแบบสาธารณสุขนะครับ ขออนุญาตพบปะพี่น้องท่านนี้เนาะมาถือว่าวันนี้มาให้กำลังใจกันมาเล่าเรื่องดีๆให้ฟังนะครับสิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องหรือว่ามันบ่เหมาะสมอะไรก็ต้องกราบขออภัยนะครับในคำบอกคำจาทุกคำนะครับสิ่งใดที่มันบ่ดีจะได้ก็ต้องขออนุญาตหลายๆนะครับแต่ว่าสิ่งใดที่มันเกิดประโยชน์ก็ฝากพี่น้องนำไปคิดนะครับคิดซะก่อนนะเอาไปเฮ็ดเด้อบ่ได้เอาไปเฮ็ดโลดคิดว่าเออมั่นใจละจังเฮ็ดจังเฮ็ดแต่จังอันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอใจเกียรติท่านทุกสิ่งทุกคนนะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณท่านวิทยากรที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอามามาอีกเนี่ยอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งมามามา มาท่านรองมา อ่าขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกสำเริงนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ เอาให้ไปนั่งได้บ้านเนี่ย ท่านนายกก็สิให้ยืนบอกขึ้นนายอำเภอนี่แหละให้นายอำเภอขอบอกแค่หานาที นะครับแล้วก็ท่านนายกบอกอีกแค่หานาทีเขาจำคอยเมื่อบอกโดนบ่ได้ครับเพราะว่าแดดสิเริ่มไล่ นะครับ ต้องขอบคุณท่านนายกสำเริงเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ผมสังเกตอยู่ เพื่อนไม่ได้มี short note เลย ว่าได้มีโฉนดว่าดอกคือบ้านเฮา นะครับเพราะว่าเพื่อนจำได้หมดเลย นะครับอธิบายเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากเมื่อกี้ให้พี่น้องถามว่ามีข้อสงสัยมีของงบ่ อุ้ยให้ถามเลยแสดงว่าเข้าใจดี นะครับ แปลว่าเข้าใจดี แต่ว่าประเด็นสุดท้ายที่ผมจับได้ก็คือว่า ตอนมาเริ่มเฮ็ด เอากาแฟมาวางไว้แนวนี้มีแมงวัน คันนายกเพิ่นบ่เว้าผมก็บ่สังเกตครับ เพราะเพิ่นเว้าปุ๊บผมสังเกต เอ้ามันบ่มีอีหลีหรือว่ามันเป็นมันมีลมบ่ฮะ แต่ว่าเพิ่นกล้าประกันเพราะว่าเอาแมงวันมาปล่อยไว้ ตอนแรกให้แสนหนึ่งเนาะ บ่มีผู้ใดมาเอาตอนนี้เพิ่มค่าจับนะครับ หมายจับนี่เพิ่มนะครับ เป็นตัวละสองแสน อ่า เดี๋ยวให้ท่านนายกเผชิญลาภเพิ่นทดสอบเบิ่งซะก่อนให้เพิ่นมั่นใจ จังค่อยเอามาปล่อยให้เพิ่นทดสอบไปสักระยะหนึ่งซะก่อนนะครับ ท่านนายกสำเริงเป็นคนเอาจริงเอาจังนะครับ ในหลายๆเรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่นเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการน้ำโดยระบบธนาคารน้ำใต้ดิน เพิ่นใจใหญ่ครับ เอาเงินห้าแสนไปจ้างผู้เชี่ยวชาญมาสำรวจมาเซอร์เวย์ห้าแสนบาทนะครับ แต่ว่าปีนี้สนทชจัดงบให้เพิ่น เอาเอาอันน้อยไปแลกอันใหญ่เนาะ ได้ยี่สิบสามล้าน ขอเสียงปรบมือให้เราอีกเทื่อนึงนะครับ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลพนานะครับ ท่านเผชิญลาภ ถือว่าเป็นก้าวที่สองของอำเภอพนานะครับ ผมเองมาอยู่ที่อำเภอพนาต้องขอเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย ผมเอาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มาปุ๊บพาหัวหน้านิดหน่อยทอดผ้าป่าขยะนะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาเงินไปไหนนะครับ ก็มอบเป็นกองทุนให้กับหมู่บ้านให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลให้กับพี่น้องเราเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้จากที่ท่านนายกสำเริงมาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย เพื่อนเป็นคนนำร่องที่แรกนะครับ มันยากนิดหน่อยฟังเบิ่งแล้วเนี่ย ขนาดได้งบมาเฮ็ดประปาสิบล้านยังบ่มีคนมาอยากใส่น้ำนะครับ แต่พอเพิ่นแผ่อิทธิพลมาให้พวกเรามาที่ตำบลไม้กรนะครับ มาที่เทศบาลตำบลพนาทำให้เราตามได้ง่าย และเท่าที่ฟังในตอนนี้หมอหนอมเพิ่นก็ไปเบิงไป confirm ให้นายอำเภอเบิดล่ะนะครับ เทศบาลพะเหลาก็กำลังทำ อบต.จานลานก็กำลังทำนะครับ อบต.พนากำลังทำ เหลือจานลานที่เดียวนะครับ ถ้าหากว่าครบสามแห่งบวกสองแห่งเนี่ย เราจะเป็นอำเภอแรกนะครับ ที่ดูแลพี่น้องประชาชนได้ครอบคลุมทั้งอำเภอนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ใช้เวลาเยอะนะครับ เพราะว่าแดดจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวท่านนายกจะมายืนตรงแดดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมผมดีใจมาก แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมกับทุกท่าน แล้วก็ให้พี่น้องมาเป็นพยานนะครับ โดยเฉพาะกรรมการคุ้มกรรมการชุมชน สมาชิกสภาเทศบาลมาตรวจดูแมงวันก่อน นะครับ ประเด็นแรกถ้าหากว่าสามเดือนหกเดือนไม่มีจริงๆก็ค่อย confirm กับนายก แล้วนายอำเภอจะได้ช่วยประกาศว่าตัวละสามแสนนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานของเราด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณท่านนายอำเภอพนานะคะที่ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายอำเภอพนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เจ้าของบ่อไฉไล ต้องมีเรื่องเล่าให้พวกเราฟังว่ามันเป็นมายังไงทำไมถึงไฉไลผมได้ฟังชื่อแล้วผมก็ชื่นใจเลยนะเชิญเชิญครับท่านผู้ทรงครับ เยี่ยมเลยครับเยี่ยม
ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอค่ะค่ะเรียนท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีค่ะแล้วก็ผู้บริหารนะคะ วันนี้ต้องต้องขอบคุณทางอำเภอพนานะคะที่ให้ความฝันของดิฉันเป็นจริง บ่อนี้ชื่อจริงๆถ้าชื่อเป็นทางการว่าชื่อเข้าโรงเรียนคือบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลนะคะแต่ชื่อเล่นเรียกกันในวงการว่าบ่อใช้ไรนะคะ เพราะว่าเป็นถ้าบอกว่าทำบ่อใช้ไรเขาจะถามทันทีมันเป็นยังไงวะ มันจะสร้างให้คนอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้นอกจากที่ท่านนายกสำเริงได้เล่าให้ฟังนะคะ อาอยากจะ confirm กับกับผู้นำชุมชนนะคะอสม ถึงความมั่นใจว่าทำไมเราถึงผลักดันให้ ทุกพื้นที่ทุกเทศบาลทุกอบตมีระบบบำบัดสิ่งปฏิกูลแบบนี้นะคะพอบ้านเท่านี่ตายด้วยมะเร็งตับและท่อน้ำดีอันดับหนึ่งของโลกนะคะเป็นตำแหน่งที่ไม่อยากได้เลยแล้วเราครองแชมป์มาเป็นสิบยี่สิบปี